ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม ชวนร่วมเรียนรู้กับพระครูเมธังกร วัด Nyanavesk วัน
ประเด็นสุดท้ายคือกรรมหรือวัวที่เราเติมลงไปในคอกนั้นน่ะจะให้ผลแก่เราเมื่อไหร่ วัวจะออกจากคอกตอนไหน ก็ตอบเป็น4ข้ออีก 1เข้า คอกชาติไหนออกจากคอกชาตินั้น 2เข้าคอกชาติไหนออกจากคอกชาติหน้า 3เข้าคอกชาติไหนออกจากคอกชาติที่3เป็นต้นไป คือชาตินี้ไม่ออกชาติหน้าไม่ออกชาติที่3ค่อยออก แล้วออกไปได้เรื่อยๆแล้วแต่ ข้อ4หมดอายุ ตายในคอกไม่ออกมาเลย เรียกว่าอโหสิกรรม ทำไมโยมทำหน้าตื่นเต้นเหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อน อาตมาว่าโยมฟังแล้ว จริงๆอาตมาจำได้ สิ่งที่น่าสนใจคือเวลาเราทำกรรมเนี่ยถ้าไปดูในคัมภีร์อภิธรรมเนี่ยจะพบว่า เวลาเราทำกรรมว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เติมวัวทีละตัว เราเติมวัวทีละ7ตัว เขาเรียกว่าชวนะจิต เหมือนกันในชวนะจิต7ขณะเนี่ย ชวนะจิตที่1จะส่งผลในชาตินี้เลย ชวนะจิตที่7ดวงสุดท้ายจะส่งผลชาติหน้า5ชวนะจิตตรงกลางจะส่งผลชาติที่3เป็นต้นไป พูดโดยสรุปก็คือว่าทำกรรมทุกครั้งให้ผลทุกชาติ แปลว่า ใส่บาตร1ครั้งเนี่ย จริงๆการใส่บาตรนี่ก็มีวิถีจิตเกิดขึ้นหลายวิถีนะในแต่ละวิถีเนี่ยมี7ชวนะจิต ใน7ชวนะจิตนั้นน่ะให้ผลทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติที่3เป็นต้นไป พูดสรุปรวมว่าใส่บาตร1ครั้งให้ผลชาตินี้ก็ได้ให้ผลชาติหน้าก็ได้ให้ผลชาติที่3เป็นต้นไปก็ได้คุ้ม ในทาง เดียวกัน เมื่อทำกรรมชั่ว ด่าหนึ่งอะ โลภหนึ่งจึ๊ก ก็ได้ผลทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติที่3เป็นต้นไปคุ้ม ด้วยเหตุนี้เมื่อเราจะทำกรรมใดๆในชีวิตจงมีสติใส่ใจ ละเอียดถี่ถ้วนพิจารณาให้ดีด้วยมีสติสัมปชัญญะมีสติมีปัญญาควบคุมจิตใจกายวาจาให้ทำกรรมที่ดีให้ได้มากที่สุด เพราะกรรมดีก็จะส่งผลกับตัวเราคุ้ม กรรมชั่วก็จะส่งผลกับเราคุ้ม แล้วอโหสิกรรมล่ะคืออะไร อโหสิกรรม ไม่ใช่ภาษาไทยที่แปลว่าขอโทษกัน ภาษาไทยขออโหสิกรรมแปลว่าอะไร งดโทษงดโทษแปลว่าอะไร เอาวัวออกจากคอกใช่ไหม สมมุตินายกอไก่กับนายขอไข่ต่อยกัน แล้วกลับไปบ้านนายขอไข่สำนึกผิด วันรุ่งขึ้นไปบอกนายกอไก่ขออโหสิกรรม ไอ้ตอนต่อยกันนี่วัวดำไหม วัวดำแล้วพอไปขออโหสิกรรมไอ้วัวดำที่ต่อยเมื่อวานเนี้ยหายจากคอกไหม ไม่หายแล้วอโหสิกรรมทำไม เอาให้ชัดนะ หลักกรรม ไม่มีการล้างบาป ไม่มีการล้างบาปไม่มีการกลับไปแก้กรรมในอดีต ไม่มีการกลับไปลื้อเอาวัวดำที่ใส่เข้าคอกไปแล้วออกจากคอก ทำไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือการขอโทษกันในวันนี้ทำให้ณวันนี้ เราได้เติมวัวขาวลงไป แล้วจากนี้ไปในอนาคตเมื่อนึกถึงกันโอกาสที่จะเป็นวัวดำก็จะน้อยลงโอกาสจะเป็นวัวขาวจะได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการขอโทษขอโพยการให้อภัยตัวเองการขออภัยกันการนึกปรับปรุงตัวเองการแสดงอาบัติ ทั้งหมดเนี่ยคือหลักการในการสำนึกผิดเพื่อที่จะทำปัจจุบันกับอนาคตให้ดีขึ้นให้เป็นวัวขาวมากขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการกลับไปแก้กรรมในอดีต ซึ่งนั่นคือดีที่สุดที่เราจะทำได้ ถ้าเราอยากจะแก้กรรมตามหลักพุทธศาสนาก็คือต้องทำปัจจุบัน ให้ดีขึ้น ต่อให้ของเก่ามีวัวดำมากแค่ไหนก็ตามไปนั่งเสียใจนั่งหวนละห้อยนั่งโทษตัวเองก็ยิ่งเติมวัวดำเข้าไปเปล่าๆแต่ถ้าเรารับรู้ตามเป็นจริงเราผิดพลาดไปแล้วเราทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรไปแล้วเราจะตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีขึ้นเราเติมวัวขาวเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นแม้วัวดำเดิมมีอยู่แต่อัตราส่วนความเข้มข้นก็จะน้อยลงโอกาสที่วัวดำเหล่านั้นจะออกมาส่งผลก็น้อยลง อย่างนี้ แต่ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่อโหสิกรรมในความหมายของกรรมที่พูดในหลัก กรรม12เมื่อกี้นี้ อโหสิกรรมในหลักกรรม12แปลว่าวัวที่เข้าไปในคอกแล้วไม่มีโอกาสออกมาส่งผล หมายถึง ไอ้วัวที่เราเติมลงไปที่บอกว่าเติมวัวแต่ละครั้ง7ตัวนั้นเนี่ยวัวเบอร์1มันจะต้องออกจากคอกชาตินี้ ถ้าเราตายซะก่อนแล้วยังมีวัวพวกนี้เหลืออยู่ มันจะออกชาตินี้แต่เราตายซะแล้วมันก็ไม่มีโอกาสออกมันก็กลายเป็นอโหสิกรรม วัวเบอร์7ของชาติที่แล้ว มันต้องออกชาติไหน วัวเบอร์7คือชวนจิตดวงสุดท้ายของชาติที่แล้วมันต้องออกชาติหน้า ชาติหน้าของชาติที่แล้ว ก็คือชาตินี้ ทันไหม เพราะฉะนั้นถ้าชาตินี้เราตายซะก่อนแล้ววัวเบอร์7ของชาติที่แล้วมันยังเหลืออยู่ นั่นแหละกลายเป็นอโหสิกรรม แต่ประเด็นที่จะพูดก็คือวัวเบอร์2 3 4 5 6คือ5ตัวตรงกลางน่ะ มันยังไม่ออกชาติที่ทำมันยังไม่ออกชาติที่2มันรอออกชาติที่3เป็นต้นไป ที่ไฮไลท์คือคำว่าเป็นต้นไปเนี่ย แปลว่าไม่สิ้นสุด จนกว่าบุคคลนั้นจะบรรลุอรหันต์แล้วตาย จึงจะเลิกกัน จึงจะจบกัน ตราบใดที่ยังไม่ตายยังไม่เป็นอรหันต์แล้วตาย วัวของทุกภพทุกชาติที่ทำมายังสามารถออกจากคอกมาส่งผลได้เสมอ ตัวอย่างเช่น พระโมคคัลลานะเป็นถึงพระอรหันต์เป็นถึงอัครสาวก แต่กรรมเก่าที่เคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ไว้ในอดีตชาติ ก็ยังตามส่งผล นั่นแหละคือไอ้ตัวที่2 3 4 5ของตั้งแต่ชาติโน้นๆน่ะ ก็ยังตามมาส่งผลทำให้ถูกทุบตีจนตาย ได้อยู่ คุ้มไหม คุ้มจริงๆ
ตามรอยพุทธธรรม เรื่องราวแห่งการเรียนรู้ความจริงของชีวิต เพื่อการดำเนินชีวิตตามแนวพุทธธรรม